สวัสดีครับอยู่กับผมราชันบอลเต็งนะครับก่อนอื่นนะครับไปดูผลงานเมื่อคืนก่อนเลยครับบอลเต็ง วี ไอ พี สามคู่เมื่อคืนเข้าไปสองตายมิดเดิลตัวเดียวเลยนะฮะบินแรกเป็นอาร์เซนอลครับที่เปิดบ้านถล่มคริสตัลพาเลซไปห้าประตูต่อศูนย์ทีเด็ดของราชันคู่นี้ไปสูง สองจุดเจ็ดห้า นะครับผลสรุปบินนี้บวกเต็มบินที่สองโคโลนะครับที่เปิดบ้านแพ้บอรุสเซียดอร์ทมุนด์ไปศูนย์ประตูต่อสี่ทีเด็ดของราชันคู่นี้ไปดอร์ทมุนด์ต่อ ศูนย์จุดห้า นะครับผลสรุปบินนี้บวกเต็มอีกบินและบินที่สามมิดเดิลสโบนะครับที่เปิดบ้านเสมอรอตเทอร์แฮมไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งทีเด็ดของราชันคู่นี้ไปมิดเดิลสโบต่อ หนึ่งจุดห้า นะครับผลสรุปบินนี้ก็น่าเสียดายไปครับสรุปผลงานบอลเต็ง วี ไอ พี สามคู่ของเราก็ทำกำไรกันต่อเนื่องนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับสมาชิกทุกท่านในกลุ่มด้วยนะครับเมื่อคืนใครตามราชันก็รับทรัพย์ไปด้วยกันครับวันนี้เอาใหม่ครับสี่คู่คัดเน้นๆครับและนี่คือผลงานสองวันก่อนหน้านี้ของราชันบอลเต็งนะครับตามที่ทุกท่านเห็นตรงนี้ได้เลยและสำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะครับสนใจจะรับที่เด็ดส่งตรงถึงมือถือทุกวันแบบนี้เนี่ยก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสมัครเข้ากลุ่ม วี ไอ พี เป็นครอบครัวเดียวกันแบบฟรีๆได้เลยนะครับโดยแอดไปที่ แอท อาร์ บี ที หนึ่งสี่แปดแปด จำง่ายๆครับเพียงพิมพ์แอดนำหน้าตามด้วย อาร์ บี ที หนึ่งสี่แปดแปด หรือถ้าไม่ถนัดก็คลิกที่ลิงก์ที่แนบอยู่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับในกลุ่มเขามีบอลเต็งบอลสเต็ปเล่นกันทุกวันนำบอลสดเล่นกันทุกคู่การันตีทุกท่านได้มากกว่าเสียแน่นอนครับแล้วอยู่กันเป็นครอบครัวนะครับทางกลุ่มของเราไม่มีเก็บรายเดือนครับหากทุกท่านนะครับอยู่กลุ่มอื่นและเสียมากก็ได้นะครับลองเปิดใจมาเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วนะครับหรือถ้ายังตัดสินใจไม่ได้นะครับทักเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้นะครับและก่อนจะไปวิเคราะห์ฟุตบอลกันในวันนี้นะครับผมก็ฝากทุกท่านด้วยครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับทางช่อง YouTube Channel ราชันบอลเต็งกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปครับและสำหรับวันนี้ก็วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้ก็สี่คู่นะครับหยิบมาวิเคราะห์หน้าช่องทาง YouTube กันเหมือนเดิมนะครับบอลวันอาทิตย์นี้ก็มีลงเตะกันหลายลีกหลายดิวิชั่นเลยนะครับก็คัดมาสี่คู่นะครับวันนี้จะมีพรีเมียร์ลีกอังกฤษสองคู่ลาลีก้าสเปนหนึ่งคู่และปิดท้ายกันที่ศึก เอ เอฟ ซี เอเชียนคัพนะคู่แรกบอร์นมัธนะครับเปิดบ้านพบลิเวอร์พูลคู่ที่สองเชฟยูเปิดบ้านพบเวสต์แฮมคู่ที่สามเรอัลเบติสครับเปิดบ้านพบบาร์เซโลนาและคู่ที่สี่โอมานพบกับทางด้านทีมชาติไทย ไปกันที่คู่แรกในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเป็นการพบกันระหว่างบอร์นมัธนะครับเปิดสนามวิตาลีสเตเดียมต้อนรับกันมาเยือนลิเวอร์พูลครับคู่นี้จะลงเตะกันในเวลาห้าทุ่มครึ่งนะครับถึงแม้ว่าจะขาดผู้เล่นไปหลายรายแต่ลิเวอร์พูลยังเดินหน้าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับหลังชนะมาแล้วห้าเกมติดต่อกันลุมทุกการพร้อมกับครองตำแหน่งจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอยู่ณตอนนี้นะฮะโดยในค่ำคืนนี้ลิเวอร์พูลมีคิวต้องบุกไปเยือนหนึ่งทีมอันตรายอย่างบอร์นมัธทีมอันดับที่สิบสองของตารางที่แพ้ไปเพียงแค่ครั้งเดียวจากเก้าเกมหลังสุดทุกรายการนะครับในอันดับตารางคะแนนตอนนี้นะครับบอร์นมัธอยู่อันดับที่สิบสองลงเล่นไปสิบเก้านัดครับชนะเจ็ดเสมอสี่แพ้ไปแปดเก็บได้ยี่สิบห้าแต้มเข้าอยู่ที่ สามสิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์เกมในบ้านเล่นไปเก้านัดครับชนะสามเสมอสามและแพ้สามส่วนลิเวอร์พูลตอนนี้เป็นจ่าฝูงอยู่อันดับที่หนึ่งลงเล่นไปยี่สิบนัดครับชนะสิบสามเสมอหกแพ้เกมเดียวเก็บได้สี่สิบห้าแต้มเข้าอยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ส่วนเกมเยือนเล่นไปสิบนัดครับชนะห้าเสมอสี่แพ้แค่เกมเดียวสกอร์อยู่ที่ ห้าสิบ สิบเปอร์เซ็นต์ สถิติ Head to Head ห้า นัดหลังสุดที่คู่นี้เจอกันเป็นลิเวอร์พูลครับที่ทำได้ดีกว่าเอาชนะไป สี่ ครั้ง บอร์นมัธชนะได้ หนึ่ง ครั้ง เกมล่าสุดบอร์นมัธเปิดบ้านแพ้ลิเวอร์พูลหนึ่งต่อสอง ในส่วนของอัตราการทำเงินนะครับจะเป็นบอร์นมัธนะครับที่ทำได้มากกว่ากินตังลิเวอร์พูลไปได้ สอง ครั้ง เจ้าวันสองครั้งนะครับและลิเวอร์พูลกินได้ครั้งเดียว และ ห้า นัดล่าสุดที่คู่นี้เจอกันออกสูงไป สาม ครั้งครับฟอร์ม สิบ นัดล่าสุดลมทุติการของบอร์นมัธชนะ เจ็ดเสมอ หนึ่ง แพ้ สอง เข้าวินไป แปด จบเกมสูงไป แปด เกมล่าสุดเตะในศึก เอฟ เอ คัพครับบุกชนะควีนปาร์คเรนเจอร์สองต่อสาม เกมท้ายในลีกนะครับบุกแพ้สเปอร์สามต่อหนึ่ง ส่วนเกมในบ้านนะครับเปิดบ้านชนะฟูแล่มสามต่อศูนย์ เปิดบ้านเสมอแอสตันวิลล่าสองต่อสอง และเปิดบ้านชนะนิวคาสเซิลนะครับสองต่อศูนย์ ส่วนลิเวอร์พูลนั้น สิบ นัดล่าสุดลมทุติการชนะ เจ็ดเสมอ สอง แพ้เกมเดียวเข้าวินไป หก จบเกมสูงไป สอง เกมล่าสุดเตะในศึกคาราบาวคัพครับเปิดบ้านชนะฟูแล่มสองต่อหนึ่ง เกมท้ายในลีกนะครับเปิดบ้านชนะนิวคาสเซิลสี่ต่อสอง ส่วนเกมเยือนนะครับบุกชนะเบอร์ลี่ศูนย์ต่อสอง บุกชนะคริสตัลพาเลซหนึ่งต่อสอง และบุกชนะเชฟฟิลด์นะครับศูนย์ต่อสอง ฟอร์มการยิงประตู สิบ นัดล่าสุดนะครับบอร์นมัธยิง ยี่สิบสาม เสีย สิบหก ผลต่างบวกเจ็ดเฉลี่ยได้ สองจุดสาม ลูกต่อเกม ส่วนลิเวอร์พูลยิง ยี่สิบเอ็ด เสีย แปด ผลต่างบวก สิบสาม เฉลี่ยได้ สองจุดหนึ่ง ลูกต่อเกม ในส่วนของความพร้อมวันนี้เจ้าบ้านบอร์นมัธนะครับจะไม่มีดองโกวาตาร่าและอองตวนเซเมนโยที่ไปรับใช้ทีมชาตินะครับรวมไปถึงไรอันเฟเดริกไทเลอร์อดัมและลอยเคลรี่ที่มีอาการบาดเจ็บนะครับแต่อย่างไรก็ดีคาดว่ามิลอสเคอร์เกตและอดีตนักเตะเก่าหงส์แดงอย่างโดมินิกโซลองกี้มีลุ้นคืนสนามในค่ำคืนนี้ครับคาดว่าไรอันคริสตี้จะกลับมาออกสตาร์ทในแผงมิดฟิลด์ร่วมกับอเล็กซ์สกอตพร้อมกับดันฟิลิปบิลลิงขึ้นไปทำเกมรุกร่วมกับจัสตินไคเวิร์ดและมาคัสทาวเวอร์เนียโดยมีโดมินิกโซลังกี้คอยหาโอกาสจบสกอร์ใส่ทีมเก่านะฮะส่วนทางด้านลิเวอร์พูลนั้นก็ยังมีผู้เล่นบาดเจ็บหลายรายนะครับไม่ว่าจะเป็นแอนดรูโรเบสันโดมินิกโซโบสไลและรายล่าสุดอย่างเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนนอกจากนี้วาตารุเอนโดและโมฮัมเหม็ดซาลาห์ก็ยังติดภารกิจกับทีมชาตินะครับจากอาการบาดเจ็บของเทรนต์นะครับจะทำให้คอนเนอร์แบดดี้ได้ประเดิมสนามนัดแรกในพรีเมียร์ลีกขณะที่แนวรุกนะครับคาดว่าเดวินนูเนสจะได้กลับมาสตาร์ทเป็นตัวจริงร่วมกับหลุยส์ดิอาซและเดียโก้โจต้านะครับสำหรับเรทราคาแฮนดิแคปของเกมคู่นี้นั้นเปิดมาราคาแรกให้ลิเวอร์พูลครับบุกต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ราคา สอง หนึ่ง ลูก อัตราค่าน้ำผลตอบแทนนะครับบอร์นมัธชนะจ่าย ศูนย์จุดเก้าหก และลิเวอร์พูลชนะจ่าย ศูนย์จุดเก้าห้า ส่วนสูงต่ำโอเวอร์เดินนั้นราคาบนอยู่ที่ สามจุดสองห้า ราคา สอง อยู่ที่ สาม ลูกครับส่วนทางด้านราคาหนึ่งคูณสองในวันนี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้บอร์นมัธชนะจ่าย สามจุดเก้าเจ็ด ลิเวอร์พูลชนะจ่าย หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง และถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ที่ สี่ เท่าครับแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังบอร์นมัธถ้าเปิดบ้านรอง ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับห้านัดล่าสุดทำเงินได้ สอง ครั้ง ส่วนลิเวอร์พูลถ้าบุกไปต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ห้านัดล่าสุดก็ทำเงินได้ สอง ครั้งเช่นกันครับสูงในเลท สามจุดสองห้า นะครับบอร์นมัธเปิดบ้านเจอราคานี้ห้านัดล่าสุดออกสูงครั้งเดียว ส่วนลิเวอร์พูลนะครับสูง สามจุดสองห้า นะครับบุกไปเจอราคานี้ห้านัดล่าสุดไม่เคยออกสูงครับออกต่ำทั้งหมดการขาดหายไปของผู้เล่นตัวหลักอาจจะทำให้ลิเวอร์พูลต้องเจอกับความยากลำบากเนื่องจากเจ้าบ้านบอร์นมัธมีผลงานที่ดีขึ้นในระยะหลังนะครับแม้ว่าล่าสุดจะโดนหยุดความร้อนแรงก็ตามแต่ถึงกระนั้นนะครับเชื่อว่าความเก่าของเจเกนคอปบวกกับศักยภาพประสบการณ์และความมั่นใจของลิเวอร์พูลจะทำให้เกมนี้เป็นหงแดงนะครับที่เป็นฝ่ายบุกมาเชือดคว้าชัยไปได้ครับเพราะฉะนั้นเลือกเชียร์เรื่องทุนคู่นี้นะครับขอต่อลิเวอร์พูลนะครับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับฟันธงลิเวอร์พูลบุกชนะบอร์นมัธสองประตูต่อศูนย์ จัดไปครับ ไปกันที่คู่ที่ สอง เรายังอยู่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ จะเป็นการพบกันระหว่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับเปิดสนามเบมอเลนต้อนรับกันมาเยือนเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับคู่นี้จะลงเตะกันในเวลา สามทุ่มนะครับแม้จะเพิ่งร่วงตกรอบ เอฟ เอ คัพมาก็ตามแต่ผลงานของเวสต์แฮมในพรีเมียร์ลีกนั้นยอดเยี่ยมมากๆครับหลังจากเก้านัดหลังสุดพวกเขาแพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวแถมสี่นัดหลังยังไม่แพ้ใครอีกด้วยนะฮะซึ่งในค่ำคืนนี้ลูกทีมของเดวิดมอยจะล้างอายจากการตกรอบบอลถ้วยได้หรือไม่เมื่อต้องบุกไปเยือนทีมบ๊วยของตารางอย่างเชฟยูที่ไม่ชนะใครมาสี่เกมติดต่อกันนะฮะโดยในอันดับตารางคะแนนตอนนี้นะครับเชฟยูอยู่อันดับที่ยี่สิบลงเล่นไปยี่สิบนัดครับชนะสองเสมอสามแพ้ไปถึงสิบห้าเก็บได้เก้าแต้มเข้าอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ เกมในบ้านเล่นไปสิบนัดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้ไปถึงเจ็ดส่วนเวสต์แฮมตอนนี้รั้งอันดับหกของตารางลงเล่นไปยี่สิบนัดครับชนะสิบเสมอสี่แพ้ไปหกเก็บได้สามสิบสี่แต้มเข้าอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนเกมเยือนเล่นไปสิบนัดชนะห้าเสมอหนึ่งแพ้สี่สกอร์อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สถิติ head to head ห้านัดหลังสุดที่คู่นี้เจอกันนะครับเวสต์แฮมทำได้ดีกว่าเอาชนะไปสามครั้งเสมอกันหนึ่งครั้งนะครับและเชฟยูชนะได้ครั้งเดียวเกมล่าสุดเวสต์แฮมเปิดบ้านชนะเชฟยูไปสองต่อศูนย์ส่วนในบ้านเชฟยูเจอกันล่าสุดเมื่อปี สองพันยี่สิบนะครับตอนนั้นเป็นเชฟยูที่เปิดบ้านแพ้เวสต์แฮมไปศูนย์ต่อหนึ่งในส่วนของอัตราการทำเงินนั้นก็เป็นเวสต์แฮมนะครับที่ทำได้ดีกว่าชนะสามครั้งกินตังได้ทุกครั้งเลยนะครับคู่นี้เป็นบอลต่ำนะครับห้านัดล่าสุดที่เจอกันออกต่ำไปถึงสี่ครั้งครับฟอร์มสิบนัดล่าสุดรวมสถิติการของเชฟยูชนะสองเสมอสองแพ้หกเข้าวินไปหกจบเกมสูงไปสี่เกมล่าสุดเตะในศึก เอฟ เอ คัพครับบุกชนะจิลลิงแฮมไปศูนย์ต่อสี่เกมท้ายสุดในลีกนะครับบุกแพ้แมนซิตี้สองต่อศูนย์ส่วนเกมในบ้านนะครับเปิดบ้านแพ้ลูตันทาวน์สองต่อสามเปิดบ้านชนะเบรนท์ฟอร์ดหนึ่งต่อศูนย์และเปิดบ้านแพ้ลิเวอร์พูลนะครับศูนย์ต่อสองส่วนทางด้านเวสต์แฮมนั้นสิบนัดล่าสุดรวมสถิติการชนะห้าเสมอสองแพ้สามเข้าวินไปห้าจบเกมสูงไปสามเกมล่าสุดเตะในศึก เอฟ เอ คัพครับบุกแพ้บริสตอลซิตี้หนึ่งต่อศูนย์เกมท้ายสุดในลีกนะครับเปิดบ้านเสมอไบรตันศูนย์ต่อศูนย์ส่วนเกมเยือนล่าสุดนะครับบุกชนะอาร์เซนอลศูนย์ต่อสองบุกแพ้ลิเวอร์พูลห้าต่อหนึ่งและบุกแพ้ฟูลแลมนะครับห้าต่อศูนย์ฟอร์มการยิงประตูสิบนัดล่าสุดนะครับเชฟยูยิงสิบ เสียสิบเก้าผลต่างลบเก้าเฉลี่ยได้หนึ่งลูกต่อเกมส่วนเวสต์แฮมยิงสิบสามเสียสิบสามผลต่างเป็นศูนย์เฉลี่ยได้ หนึ่งจุดสาม ลูกต่อเกมในส่วนของความพร้อมวันนี้เจ้าบ้านเชฟยูนั้นจะไม่มียาเซอร์ลาลูซีและอานิสเบนสไลมานะครับที่ไปรับใช้ทีมชาติในศึก เอ เอฟ ซี เอเชียนคัพส่วนผู้เล่นอย่างอาเนลอาเมดออสเซสและออสตันทัสตีน่าจะพร้อมสำหรับเกมนี้นะส่วนทางด้านเจแดนโบเกลนั้นยังต้องรอทดสอบความฟิตนะครับนอกจากบรรดาแนวรับที่พร้อมลงสนามแนวรุกตัวความหวังก็พร้อมทำหน้าที่เช่นกันนำทัพมาโดยมิดฟิลด์อย่างกุสตาโวฮาเมอร์และเจมส์แม็กอาร์ตี้โดยมีคาเมรอนอาร์เชอร์และแข้งใหม่อย่างเบเลตันดีอาร์สเป็นศูนย์หน้าตัวเป้านะครับส่วนทางด้านเวสต์แฮมนั้นยังต้องรอทดสอบความฟิตของจารอดโบเว่น ปาโบฟอร์นาน และเอสสันอันวาเลสครับที่ยังมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยขณะที่มิคาเอลอันโตนิโอและลูคัสปาเกต้าน่าจะได้ลงสนามเป็นที่แน่นอนแล้วนะครับหากว่าเกมนี้เอสสันอันวาเลสยังไม่พร้อมลงสนามนะครับจะทำให้เจมส์วอร์ดพาวถอยมาเล่นเป็นมิดฟิลด์คู่กลางร่วมกับโทมัสซูเซกโดยมีแม็กเวลกอเน่และแดนนี่อิงเป็นตัวความหวังในแนวรุกนะครับสำหรับเรทราคาแฮนดิแคปของเกมคู่นี้นั้นเปิดมาราคาแรกให้เวสต์แฮมนะครับบุกต่อ ศูนย์จุดสองห้า ราคาสอง ศูนย์จุดห้า อัตราค่าน้ำผลตอบแทนนะครับเชฟยูชนะจ่ายหนึ่งเท่าและเวสต์แฮมชนะจ่าย ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง ส่วนสูงต่ำโอเวอร์เดินนั้นราคาบนอยู่ที่ สองจุด สองจุดห้า ราคา สอง อยู่ที่ สองจุดห้า ครับส่วนทางด้านราคาหนึ่งคูณสองในวันนี้นะครับเปิดมาราคาได้ให้เชฟยูชนะจ่าย สามจุดหนึ่งสาม เวสต์แฮมชนะจ่าย สองจุดสองหนึ่ง และถ้าเสมอกันจ่าย สามจุดสองหนึ่ง ครับแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังเชฟยูถ้าเปิดบ้านรอง ศูนย์จุดห้า นะครับห้านัดล่าสุดทำเงินได้ สาม ครั้ง ส่วนเวสต์แฮมถ้าบุกไปต่อ ศูนย์จุดห้า นะครับห้านัดล่าสุดทำเงินได้ สาม ครั้งเช่นกัน สูงได้เลย สองจุดห้า นะครับเชฟยูเปิดบ้านเจอราคานี้ห้านัดล่าสุดออกสูง สี่ ครั้ง ส่วนเวสต์แฮมนะครับสูง สองจุดห้า บุกไปเจอราคานี้ห้านัดล่าสุดไม่เคยออกสูงครับออกต่ำทั้งหมดเวสต์แฮมนั้นมีปัญหาเรื่องการจัดทัพพอสมควรเลยนะครับเนื่องจากผู้เล่นหลายรายมีการบาดเจ็บโดยเฉพาะบรรดาผู้เล่นในแนวรุกดังนั้นการสร้างสรรค์เกมก็น่าจะมีปัญหาใหญ่สำหรับพวกเขาในเกมนี้เลยนะครับแต่อย่างไรก็ดีขุนค้อนยังมีทีเด็ดจากลูกตั้งเตะจากการวางเท้าของเจมส์วอร์ดพาวรวมไปถึงลูกกลางอากาศของโทมัสซูเซกดังนั้นแม้ว่าจะเป็นเกมที่ยากแต่เชื่อว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นฝ่ายบุกเฉือนชนะไปได้ครับเพราะฉะนั้นเลือกเชียร์เลือกลงทุนคู่นี้นะครับขอต่อเวสต์แฮมนะครับ ศูนย์จุดสองห้า ครับฟันธงเวสต์แฮมบุกชนะเชฟยูหนึ่งประตูต่อศูนย์จัดไปครับไปกันที่คู่ที่สามเราไปกันที่ลาลีกาสเปนนะครับจะเป็นการพบกันระหว่างเรอัลเบติสครับเปิดสนามเบนิโตบิยามารินต้อนรับการเยือนบาร์เซโลนาครับคู่นี้จะลงเตะกันในเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับแม้จะแพ้คู่ปรับตลอดกาลในศึกสเปนซุปเปอร์คัพรอบชิงชนะเลิศแต่บาร์เซโลนาเริ่มกลับมาทำผลงานในลาลีกาได้ดีครั้งหลังคว้าชัยได้สองเกมติดต่อกันโดยนัดล่าสุดบุกไปเชือดลาสพันมาสองประตูต่อหนึ่งแต่อย่างไรก็ดีในค่ำคืนนี้พวกเขาต้องเจอกับโจทย์สุดหินนะครับเมื่อต้องบุกไปเยือนแคว้นอันดาลูเซียเพื่อพบกับเรอัลเบติสทีมอันดับที่เจ็ดของตารางที่เพิ่งคว้าชัยนัดแรกในปี สองพันยี่สิบสี่ ได้สำเร็จนะฮะโดยในอันดับตารางคะแนนตอนนี้นะครับเรอัลเบติสอยู่อันดับที่เจ็ดของตารางลงเล่นไปยี่สิบนัดครับชนะเจ็ดเสมอสิบแพ้ไปอีกสามเก็บได้สามสิบเอ็ดแต้มเข้าอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เกมในบ้านเล่นไปสิบนัดชนะเกมเดียวเสมอหนึ่งแพ้ไปถึงสามส่วนบาร์เซโลนาตอนนี้รั้งอันดับสี่ของตารางลงเล่นไปสิบเก้านัดครับชนะสิบสองเสมอห้าแพ้ไปอีกสองเก็บได้สี่สิบเอ็ดแต้มเข้าอยู่ที่ หกสิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนเกมเยือนเล่นไปเก้านัดชนะสี่เสมอห้ายังไม่แพ้ใครนะครับสกอร์อยู่ที่ สี่สิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ สถิติ Head to Head ห้านัดหลังสุดที่คู่นี้เจอกันเป็นบาร์เซโลนานะครับทำได้ดีกว่าชัดเจนเอาชนะไปสี่ครั้ง เสมอกันหนึ่งครั้งและเรอัลเบติสไม่เคยชนะบาร์เซโลนาได้เลยเกมล่าสุดบาร์เซโลนาเปิดบ้านชนะเรอัลเบติสห้าต่อศูนย์ส่วนในบ้านเรอัลเบติสเจอกันล่าสุดเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม นะครับตอนนั้นเป็นเรอัลเบติสที่เปิดบ้านแพ้บาร์เซโลนาหนึ่งต่อสองในส่วนของอัตราการทำเงินนั้นเป็นบาร์เซโลนานะครับที่ทำได้ดีกว่ากินตังเรอัลเบติสไปได้สามครั้งและห้านัดล่าสุดที่คู่นี้เจอกันออกสูงไปถึงสี่ครั้งเลยครับฟอร์มสิบนัดล่าสุดรวมทุติการของเรอัลเบติสชนะสองเสมอสี่แพ้สี่เข้าวินไปสองจบเกมสูงไปสองเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะกรานาดาหนึ่งต่อศูนย์และก่อนหน้านั้นเฉพาะเกมในบ้านนะครับเปิดบ้านเสมอคิโรนาหนึ่งต่อหนึ่งในศึกยูโรป้าครับเปิดบ้านแพ้กาสโกเรนเจอร์สองต่อสามและเปิดบ้านเสมอเรอัลมาดริดนะครับหนึ่งต่อหนึ่งส่วนบาร์เซโลนานั้นสิบนัดล่าสุดล้มทุติการชนะห้าเสมอหนึ่งแพ้สี่เข้าวินไปสองจบเกมสูงไปแปดเกมล่าสุดเตะในศึกโคปานะครับบุกชนะซามาลังกาหนึ่งต่อสามเกมท้ายในลีกนะครับบุกชนะลาสพันมาสหนึ่งต่อสองและก่อนหน้านั้นบุกเสมอบาเลนเซียนะครับหนึ่งต่อหนึ่งฟอร์มการยิงประตูสิบนัดล่าสุดนะครับเรอัลเบติสยิงแปดเสียสิบผลต่างลบสองเฉลี่ยได้ ศูนย์จุดแปด ลูกต่อเกม ส่วนบาร์เซโลนายิง ยี่สิบเอ็ด เสีย ยี่สิบเอ็ด ผลต่างเป็นศูนย์เฉลี่ยได้ สองจุดหนึ่ง ลูกต่อเกม ในส่วนของความพร้อมวันนี้นะครับเจ้าบ้านเรอัลเบติสถือว่ามีปัญหาเรื่องการจัดทัพอยู่พอสมควรเลยนะครับเพราะนอกจากจะเสียชาดีลิยัส ยุซุปซาบาลี และอับเดซาซูรีไปรับใช้ทีมชาติในศึก เอ เอฟ ซี เอเชียนคัพพวกเขาก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บอย่างไอตอร์รุยบาน อโยเซเปเรส รวมถึงเฮตอร์เบยริน และมาร์คบาตราอดีตผู้เล่นของบาซ่านะฮะเมื่อไม่มีทั้งรุยบานและเบเยรินนะครับคาดว่าตำแหน่งแบ็คขวาในเกมนี้จะเป็นการทำหน้าที่ของปาโบบุสโตดาวรุ่งวัย สิบแปด ปี ขณะที่แนวรุกยามไม่มีอโยเซเปเรสจะเป็นอาซานดิอัลนะครับที่จะออกสตาร์ร่วมกับหลุยส์แฮนริเก้ วิลเลียมโจเซ่และเพย์เมเกอร์ตัวเก่งอย่างอิสโก้นะฮะส่วนทางด้านบาร์เซโลนานั้นก็ยังคงขาดกาบี้ มาร์คอังเดเทสเตเกน อินิโกมาติเนส มาร์กอสอลองโซ เจากันเซโร และราฟินยาที่มีอาการบาดเจ็บนะครับ อย่างไรก็ดีโรนันอาโรโคกับลามินยามานที่ติดโทษแบนในเกมบอลถ้วยจะกลับมาลงสนามในเกมนี้อีกครั้งครับหลังจากมีการ rotation เมื่อกลางสัปดาห์นะครับคาดว่าเกมนี้บรรดาตัวหลักน่าจะกลับมาคืนสนามอย่างครบครันนำทัพมาโดยเปดดี้ อิคายกุโดกัน และแฟรงกี้เดยองในแดนกลาง พร้อมด้วยสามประสานอย่างลามินยามาน โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ และเฟรันตอเรสครับสำหรับเรทราคาแฮนดิแคปของเกมคู่นี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้บาร์เซโลนานะครับบุกต่อ ศูนย์จุดห้า ราคา สอง ศูนย์จุดเจ็ดห้า โดยอัตราค่าน้ำผลตอบแทนของเรอัลเบติสตอนนี้เป็นน้ำล้นนะครับจ่าย หนึ่งจุดศูนย์หก และบาร์เซโลนาชนะจ่าย ศูนย์จุดแปดห้า ส่วนสูงต่ำโอเวอร์เดินนานราคาบนอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า ราคา สอง อยู่ที่ สาม ลูกครับส่วนทางด้านราคาหนึ่งคูณสองในวันนี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้เรอัลเบติสชนะจ่าย สามจุดเจ็ดหนึ่ง บาร์เซโลนาชนะจ่าย หนึ่งจุดแปดสี่ และถ้าเสมอกันจ่าย สามจุดหกหก ครับแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังเรอัลเบติสถ้าเปิดบ้านรอง ศูนย์จุดห้า นะครับห้านัดล่าสุดทำเงินได้ สอง ครั้ง ส่วนบาร์เซโลนาถ้าบุกไปต่อ ศูนย์จุดห้า นะครับห้านัดล่าสุดก็ทำเงินได้ สอง ครั้งเช่นกัน สูงได้เลย สองจุดเจ็ดห้า นะครับเรอัลเบติสเปิดบ้านเจอราคานี้ห้านัดล่าสุดออกสูง สอง ครั้ง ส่วนบาร์เซโลนานะครับสูง สองจุดเจ็ดห้า บุกไปเจอราคานี้ห้านัดล่าสุดออกสูง สอง ครั้งเช่นกันครับแม้ว่าบาร์เซโลนาจะมีศักยภาพผู้เล่นที่ดูเหนือกว่าเล็กน้อยแต่อย่างไรก็ตามผลงานระยะหลังนี้นะครับดูไม่ค่อยคงเส้นคงวาสักเท่าไหร่เลยครับเช่นเดียวกับเรอัลเบติสที่เพิ่งคว้าชัยชนะมาได้อีกครั้งหลังสะดุดไปถึงหกนัดเลยนะฮะดังนั้นด้วยความเอาแน่เอานอนไม่ได้ของทั้งคู่นะครับจึงทำให้เกมนี้มีโอกาสไม่น้อยที่จะจบด้วยการแบ่งไปคนละหนึ่งคะแนนครับเพราะฉะนั้นเลือกเชียร์เลือกลงทุนคู่นี้นะครับขอรองเรอัลเบติสครับ ศูนย์จุดห้า ครับฟันธงคู่นี้เสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งจัดไปครับและคู่ที่สี่คู่สุดท้ายในวันนี้เราไปกันที่ศึก เอ เอฟ ซี อาเซียนคัพนะฮะจะเป็นการพบกันระหว่างโอมานนะครับพบกับทางด้านทีมชาติไทยคู่นี้เตะกันที่สนามอับดุลลาบินนาเซอร์บินคาลิฟาสเตเดียมที่ประเทศกาตาร์ในเวลา สามทุ่มครึ่งนะครับทีมชาติไทยประเดิมสนามนัดแรกในศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม ได้อย่างสมบูรณ์แบบหลังชนะคีร์กิสถาน สองต่อศูนย์ จาก สอง ประตูของสุภชัยใจเด็ดพร้อมกับทะยานขึ้นไปรั้งเป็นจ่าฝูงของกลุ่ม F เมื่อต้องพบกับทีมชาติโอมานทีมอันดับที่ เจ็ดสิบสี่ ของโลกที่นัดล่าสุดแพ้กับซาอุดิอาระเบียแบบน่าเจ็บใจนะคู่นี้จะเป็นการเตะกันในกลุ่ม F ของศึกอาเซียนคัพนะครับ โดยทางด้านทีมชาติไทยเราตอนนี้เป็นจ่าฝูงนะครับ อยู่อันดับที่หนึ่งจากการลงเล่นไปหนึ่งนัด เอาชนะมานะครับ ยิงสองเสียศูนย์ ผลต่างบวกสองมีสามคะแนน ส่วนทางด้านโอมานตอนนี้อยู่อันดับที่สามของตารางลงเล่นไปหนึ่งนัด แพ้มานะครับ ยิงหนึ่งเสียสอง ผลต่างลบหนึ่งมีศูนย์คะแนน สถิติ Head to Head ห้านัดหลังสุดที่คู่นี้เจอกันเป็นโอมานที่ทำได้ดีกว่านะครับเอาชนะไปสี่ครั้งและไทยชนะได้ครั้งเดียวเกมล่าสุดเจอกันในรายการอุ่นเครื่องเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับตอนนั้นไทยเปิดบ้านแพ้โอมานศูนย์ต่อหนึ่งฟอร์มสิบนัดล่าสุดรวมทุกการของโอมานนั้นชนะหกเสมอหนึ่งแพ้สามเข้าวินไปหกจบเกมสูงไปสามเกมล่าสุดแพ้ซาอุดีอาระเบียสองต่อหนึ่งส่วนทางด้านไทยนั้นสิบนัดล่าสุดรวมทุกการชนะสี่เสมอสามแพ้สามเข้าวินไปสามจบเกมสูงไปเจ็ดเกมล่าสุดชนะคีร์กิสถานมาสองต่อศูนย์ฟอร์มการยิงประตูสิบนัดล่าสุดโอมานยิงสิบสามเสียเก้าผลต่างบวกสี่เฉลี่ยได้ หนึ่งจุดสาม ลูกต่อเกมส่วนไทยยิงสิบสี่เสียยี่สิบสองผลต่างลบแปดเฉลี่ยได้ หนึ่งจุดสี่ ลูกต่อเกมความพร้อมวันนี้นะครับทีมชาติไทยในเกมที่ผ่านมาพีระดลฉ่ำรัศมีถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงพักครึ่งหลังมีอาการบาดเจ็บบริเวณข้อเท้านะครับแต่อย่างไรก็ตามล่าสุดห้องเครื่องจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสามารถลงซ้อมร่วมกับทีมได้อีกครั้งและน่าจะพร้อมเป็นตัวเลือกในเกมนี้นะแต่การต้องเจอกับทีมจากตะวันออกกลางนะครับคาดว่ามาซาดะอิชิอิจะใช้กฤษดากาแมนลงเล่นเป็นคู่มิดฟิลด์ร่วมกับวีระเทพป้อมพันธ์ที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมที่ผ่านมาขณะที่แนวรุกนะครับนำทัพมาโดยสุพนัทเหมือนตาสุภโชคสารสินและสุภชัยใจเด็ดที่เบิ้ลสองประตูในเกมประเดิมสนามนะส่วนทางด้านทีมชาติโอมานนะครับนอกจากความพ่ายแพ้ที่น่าเจ็บใจในเกมประเดิมสนามทีมชาติโอมานก็ต้องเสียทามินอันบาลูชีไปจากอาการบาดเจ็บหัวเข่าและทำให้แนวรุกวัย ยี่สิบสี่ ปีหมดสิทธิ์ลงสนามทั้งทัวร์นาเมนต์นี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจากการสู้กับเต็งหนึ่งของกลุ่มได้อย่างสูสีอาจจะทำให้เกมนี้กุนซือบรันโกอีวานโควิชไม่มีการเปลี่ยนแปลง สิบเอ็ด ตัวผู้เล่นจากเกมที่ผ่านมาโดยนำทัพมาโดยกัปตันทีมอย่างฮาเรบอันซาดีและผู้ทำประตูในเกมที่ผ่านมาอย่างซาร่าอันยายายีนะครับคอยขับเคลื่อนเกมในแดนกลางโดยมีโมเซนอันกาซานีกับเอสซามอันซูรีเป็นศูนย์หน้าตัวเป้านะฮะสำหรับเรทราคาแฮนดิแคปของเกมคู่นี้นั้นเปิดมาราคาแรกให้โอมานนะครับต่อ ศูนย์จุดห้า ราคาสอง ศูนย์จุดสองห้า อัตราค่าน้ำผลตอบแทนครับโอมานชนะจ่าย ศูนย์จุดเก้าสี่ และไทยชนะจ่าย ศูนย์จุดแปดเก้า ส่วนสูงต่ำโอเวอร์เดินนั้นราคาบนอยู่ที่ สองจุดสองห้า ราคาสองอยู่ที่สองลูกครับส่วนทางด้านราคาหนึ่งคูณสองในวันนี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้โอมานชนะจ่าย หนึ่งจุดเก้าเจ็ด ทีมชาติไทยชนะจ่าย สามจุดสามเจ็ด และถ้าเสมอกันจ่าย สามจุดหนึ่งห้า ครับแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังโอมานถ้าเปิดบ้านต่อ ศูนย์จุดห้า นะครับห้านัดล่าสุดทำเงินได้สามครั้งส่วนทีมชาติไทยถ้าบุกไปรอง ศูนย์จุดห้า นะครับเจอสามครั้งทำเงินได้สองครั้งสูงในเลท สองจุดสองห้า นะครับโอมานถ้าเปิดบ้านเจอราคานี้ห้านัดล่าสุดออกสูงสามครั้งส่วนทีมชาติไทยนะครับสูง สองจุดสองห้า บุกไปเจอราคานี้ห้านัดล่าสุดออกสูงสองครั้งครับแม้จะประเดิมสนามได้อย่างยอดเยี่ยมสำหรับทีมชาติไทยนะครับแต่ต้องยอมรับว่าคีร์กิสถานไม่ใช่คู่แข่งที่แข็งแกร่งมากนะครับดังนั้นการเจอกับทีมชาติโอมานถือว่าเป็นบททดสอบชั้นดีสำหรับช้างศึกเลยนะด้วยสรีระร่างกายของผู้เล่นตะวันออกกลางบวกกับการสู้กับซาอุดิอาระเบียได้อย่างสูสีจึงทำให้เกมนี้เป็นงานหนักสำหรับเราเลยนะแต่ถึงกระนั้นนะครับด้วยความมั่นใจจากเกมแรกรวมถึงวิธีการเล่นที่ดีขึ้นทันตาเชื่อว่าทัพช้างศึกของเราจะเก็บได้หนึ่งคะแนนเป็นอย่างน้อยครับเพราะฉะนั้นเลือกเชียร์เลือกลงทุนคู่นี้นะครับขอรองทีมชาติไทยนะครับ ศูนย์จุดห้า ครับฟันธงคู่นี้เสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งจัดไปครับ และก่อนจะปิดคลิปกันในวันนี้นะครับเรามาสรุปกันอีกทีนึงครับคู่แรกต่อลิเวอร์พูลนะครับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า คู่ที่สองต่อเวสต์แฮม ศูนย์จุดสองห้า คู่ที่สามรองเรอัลเบติสนะครับ ศูนย์จุดห้า และคู่ที่สี่รองทีมชาติไทยนะครับ ศูนย์จุดห้า และขอฝากขอย้ำกันอีกครั้งนะครับว่าทัศนะที่ให้ไปเป็นเพียงแค่การเอาข้อมูลเอาสถิติต่างๆมาพิจารณาความน่าจะเป็นหรือทิศทางของเกมเท่านั้นนะครับซึ่งไม่มีอะไรการันตีได้เลยว่าจะถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับดังนั้นถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนรับฟังแล้วรู้สึกว่าคู่นี้ตรงใจก็จัดหรือถ้าฟังแล้วรู้สึกว่าคู่นี้ขัดใจก็สวนได้ตามอัธยาศัยเลยนะครับและสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดี